ปารีสแสบใช่พี่เดริ ตุนจำไม่ได้อ่ะ อ๋อ โหแอดโลทาวนี่ก็น่าสนใจนะแอดโลทาวเนี่ยกับทางด้านของฟินฮาร์ฟเดอรี่ไปมองหน้าบ้านดีกว่าพี่วันนี้ ไปมองหน้าบ้านดีกว่าครับพี่ทางด้านของเดอรี่ พี่ชัดชัยนะตรงนี้ น่าไปอยู่นะเพราะว่าลีกไอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นลีกที่แลกกันเยอะพอสมควร เดี๋ยวรอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะขยับทางด้านของเชลซีนิดนึงนะครับนะฮะสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะตรงนี้นะตอนนี้เชลซีก็ลงสนามแล้ว ก็ผ่านไปประมาณ10นาทีนะฮะ10นาทีเดี๋ยวคงจะดูทางด้านของเชลซีอีก1ตัวละกันนะฮะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสายมุดอีก1ตัวแล้วก็นอกนั้นก็จะรอผลละตรงนี้ โอ้โหอารัวไหลจัดเลยนะนับ5อุ้ยเชลซีเกือบนะ เชลซีเกือบไปแล้วนะครับ ลิเกียมี VR นะครับตรงนี้ใช่พี่ขอเหมือนกันพี่ขอให้ทางด้านของ PSV เครื่องติดนะในครึ่งหลังเหมือนกันนะฮะมองเห็นตรงกันเลยพี่ตรงนี้ อ่ะรอนิดนึงนะตอนนี้ก็คงจะมองทางด้านของเชลซีกันก่อน เชลซียังขยับไม่ได้นะครับนะตอนนี้ต้องรอนิดนึง ให้โค้ชแก้เกมหน่อยใช่ไหมตัวพี่โอ้โหโอเคพี่เชลซีเมื่อกี้เกือบโดนนะสำหรับหน้าของเชลซีนะครับเมื่อกี้ เกือบโดนละสำหรับเชลซี ปารีสจบแล้วครับพี่ 3-1 ปารีส 3-1 เลยครับโดนทางด้านของแรนนะครับ 3-1 นะฮะตรงนี้ ใช่จบคมขอแค่คมๆอย่างเดียวพี่ตรงนี้ทางด้านของ PSV นะ ไม่กล้าใช่ไหมโอ้โหเชลซีก็อย่างที่บอกไว้ผมว่าตามหาคำแรกก่อนนะตอนนี้เก้นเหรอพี่เห็นแวบๆนะทางด้านของราซิ่งเก้งใช่ไหมเจอด้านของเมเซเลน แลกกันเยอะพอสมควรนะพี่ตัวนี้ สำหรับทางด้านของเมเซเลนเนี่ยด้านของราซิ่งเก้งผมว่าขยับได้นะครับตัวนี้ ขยับได้จริงพี่ธนาคิม โอ้โหเจอหนักกว่า ผมมีอีกหนึ่งตัวให้กับพี่ๆครับพี่ เชลซีเดี๋ยวมันยังไปไม่ได้นะมันยังไปไม่ได้นะครับมันยังไปไม่ได้ผมขอให้อีกหนึ่งตัวก่อนได้ไหม แอตโลทาวครับแอตโล